สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าไพนำเสนอ พืชผักสวนครัวรัวกินได้เนาะค่ะ ต้นหอมค่ะปลูกปลูกเอาไว้ข้างทาง ปลูกกินเองจ้า ไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ก็คือผักหนอกจ้าพี่น้อง ผักหนอกหรือว่าใบบัวบก ปลูกไว้รั้วหน้าบ้านเนาะค่ะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ก็ต้นหอม นี่ต้นหอมกำลังงาม อันนี้สะระแหน่ อันนี้ก็สลัด ที่ป้าไพปลูกเนาะค่ะเนาะ กำลังจะใหญ่ค่ะ ผักสลัดอันที่เพิ่นกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะเนาะค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านจ้ะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ มาทางนี้ก็จะมี แบบผักชีเนาะค่ะ ผักหอมป้อมบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มีพริก อันนี้ก็สลัดที่ป้าไพปลูกเนาะค่ะเนาะ กำลังเห็ดนานปลูกได้ซ้ำนี่แหละค่ะเป็นแปลงผักปลูกได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่กระถางก็มี ใส่กระถางก็มีนะคะ กำลังงามเลยค่ะ กำลังขึ้นค่ะป้าไพปลูกเอาไว้ นะคะพืชผักสวนครัว อันนี้ก็คือพริกค่ะ พริกต้นนี้กินตลอดนะคะ กำลังแตกออกข้างล่างนะคะ เขาใส่ปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ยแตกงาออกแกเป็นหมากได้คือกันค่ะข้างล่าง อันนี้ก็ลูกเพิ่นกำลังสุกเนาะค่ะ กำลังสุกไปบ้างแล้ว นี่ ที่ป้าไพปลูกไว้เนาะค่ะย้ายออกมา นี่คือสลัด แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม กำลังงามค่ะกำลังขึ้นกำลังฟื้น อันนี้ก็คือสลัด อันนี้คือแม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ที่แยกไปปลูกเนาะค่ะ อันนี้ละที่ป้าไพว่ามันหลายเนาะค่ะเพิ่งจะแยกออกไปตั้งหลายค่ะนี่ยังจำนี่อยู่ ผักสลัด ที่กอใหญ่ๆที่เพิ่นไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ กรอบๆดีเด้ค่ะ นี่คือพืชผักสวนครัวของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ปลูกเอาไว้ตามบ้านตามรั้วบ้านค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ขอจบคลิปแค่นี้จ้า